สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะฝ้ายอยู่ริมชายหาดจอมเทียนนะคะ ก็จะพามาดูบรรยากาศสตรีทฟู้ดนะคะ ที่นี่คนเยอะมากๆเลย เดี๋ยวพาไปดูร้านค้านะ วันนี้คลิปนี้นะคะ จะเป็นภาพบรรยากาศการขายของของพ่อค้าแม่ค้าว่ามีอะไรขายบ้างนะคะ เราก็จะเดินดูกันเรื่อยๆเลยนะคะ ตอนนี้โหหาดแบบกว้างแล้วก็คนเยอะมากๆเลยค่ะ เดี๋ยวไปดูกันเลยค่ะ ตอนนี้นะคะของขายเยอะมากๆเลย เดี๋ยวเราจะเดินดูบรรยากาศการขายของไปเรื่อยๆนะคะ คือตอนนี้คนเริ่มอยากออกมาจับจ่ายใช้สอยกันแล้วอะแล้วก็ หาดจอมเทียนนะคะ เป็นหาดที่ตอบโจทย์ได้ดีมากๆเลยค่ะ เฟรนช์ฟรายอ่ะ โอเค เดี๋ยวไปกดตังค์มา คนเยอะมากๆ ร้านของขายนะคะ ก็ลูกชิ้นก็เยอะนะคะปลาหมึกย่าง
รู้ใจ
เดี๋ยวให้เพื่อนๆดูของขายของกินไปเรื่อยๆเลยนะคะ คนลุมทุกร้านเลยอ่ะ เพื่อนๆจะเห็นไหมเนี่ยว่าร้านค้ามีร้านอะไรบ้างนะคะ คนเยอะมากลุมทุกร้านเลยค่ะ
ทุกคนจริงด้วย
บรรยากาศชายหาดตอนนี้นะคะ คนเริ่มเยอะแล้วค่ะ ก็ถ้าช่วงกลางคืนอ่ะ ถ้าประมาณ 2-3 ทุ่มนี่คนจะเยอะมากๆ แล้วก็ของขายของกินก็จะเริ่มทยอยหมดกันแล้วนะคะ
นั่งโต๊ะไหมคะโต๊ะ50เสือ80จ้า
บรรยากาศตรงนี้นะคะ ริมชายหาดชิลๆเลยค่ะ ก็จะมีคนมา ปูเสื่อนั่งกันนะคะ แล้วก็จะมีเช่าเสื่อเช่าที่นั่งกันด้วย ถ้าเช่าที่นั่งอ่ะ50 บาท แล้วก็เสื่อผืนละ80 บาทค่ะ ตอนนี้นะคะก็มีการติดป้ายจากเทศบาลด้วยนะคะ แต่ว่าก็ยังมีการขายของอยู่ เดี๋ยวเพื่อนๆจะเข้าใจผิดนะคะ ว่าไม่ให้ขายเลย เขาก็มีการติดป้ายเตือนไว้ค่ะ ก็ยังมีการขายของที่เยอะมากๆอยู่นะคะ มุมนี้นะคะ ก็จะมีเด็กๆเล่นทรายเล่นอะไรกันอยู่นะคะ คนเยอะมาก ปิ้งไก่ทอด